สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับ ดวงรายสัปดาห์ 19-25 กรกฎาคม 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะดาวพฤหัสทับลัคก็ยังโอเคดาวเสาร์อยู่ภพวินาศ มฤตยูอยู่ภพสหัชชะนะครับราหูดาวประจำตัวอยู่ภพพันธุนะครับ ดาวพุธนะครับอยู่ภพปุตตะและจะย้ายวันที่19ย้ายวันที่20นะก็คือวันอังคารนะครับย้ายเข้ากรกฎมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะในภพอริ อังคารกับศุกร์ครับ19ก็ยังอยู่ที่นี่20ย้ายเหมือนกันย้ายวันเดียวกับดาวพุธนะวันอังคารเหมือนกัน ย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิ นะตั้งแต่วันที่20วันอังคารนะดาวอังคารดาวศุกร์ร่วมกับดาวเกต เล็งลักทับดาวพฤหัส พระจันทร์เป็นยังไงอ่ะพระจันทร์19 20อยู่ภพกัมมะ21 22อยู่ภพลาภะ23 24อยู่ภพวินาศจันทร์เพ็ญด้วยนะ แล้วก็25ครับทับลัก อ่ะ ดวงชะตาของท่าน19 20มันมีปัญหาเพราะว่าดาวราหูเห็นไหม เล็งกับพระจันทร์ เกิดคลาดอีกแล้วนะเกิดคลาดแล้วเสียดายนะเนี่ยภพดีเลยภพกัมมะนะครับแต่ก็แค่2วันคือคลาดเนี่ย จะบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันลำบากเพราะว่า คำว่าคลาดเนี่ยมันคือแสงเงาเงามืดที่ทาบทับแสงจันทร์ มันน่าจะเกิดในเขาเรียกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเกี่ยวกับฤกษ์ยามที่ไม่ดี นะเนี่ยช่วงเนี้ย19 20ถ้าจะทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะเป็นลักษณะนี้แล้วมันอยู่ในภพกรรมะก็คือเรื่องงานด้วยนะครับอะไรที่มันสำคัญสำคัญถ้าชะลอได้ อะไรได้เนี่ยรอไปก่อนนะพอพระจันทร์เข้า21 22เนี่ยพระจันทร์เข้าภพลาภะเนี่ยถือว่าโอเคกว่านะครับอันนี้แบบคร่าวๆนะ ก็คือ ไม่ได้บอกว่างานจะเสียหายหรืออะไรไม่ใช่เพียงแต่ว่า เวลาเกิดคลาดเนี่ยอย่างน้อยๆในตำราการให้ฤกษ์เนี่ยให้ไม่ได้นะใครให้ฤกษ์ตอนเกิดคลาดเนี่ย เขาเรียกว่าคนให้เนี่ยจะถูกแช่งให้ตาบอดเลยนะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะเนี่ยก็คือไม่ควรจะทำอะไรที่เป็น ฤกษ์งามยามดีนะครับ เนี่ยพอ21 22ดีแล้วเพราะว่าอะไรพระจันทร์เข้าภพลาภะแล้วจันทร์เป็น11แท้แก่หลัก23 24เข้าภพวินาศนะเล็งดาวอาทิตย์เนี่ยจันทร์เพน นะก็ถือว่านะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญตักบาตรไปนะส่งเสริมดวงชะตานะครับเพราะอะไรเนี่ยดาวพฤหัสทับลัคนาอยู่ถูกไหม25พระจันทร์มาเนี่ยนะอารมณ์ความรู้สึกจิตใจเนี่ยเห็นไหม ทับดาวพฤหัสนะและเล็งกับดาวศุกร์ดาวอังคาร นะถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้เนี่ย เรื่องงานก็ถือว่ายังดีเพราะอะไรดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ เล็งลัก ร่วมกับดาวศุกร์คู่มิตรเห็นไหมดาวศุกร์มาจากอะไรอ่ะ สุภะผู้หลักผู้ใหญ่มาจากพันธุหลักทรัพย์เนี่ยเห็นไหมคู่มิตรอันนี้ก็การงานอังคารมาจากไหนอีกเรือนนึงมาจากสหัชชะ เพื่อนฝูงสังคมน่าถือว่าเป็นดาวดีดาวดีเล็งดวงชะตาแถมมีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสตั้งรับ เนี่ยพอวันที่25ปลายสัปดาห์เนี่ยพระจันทร์มาทับด้วยเนี่ยเกตด้วยเล็ง เนี่ยสายมูเลยชาวลัคนาราศีกุมภ์นะ คือวันที่24เนี่ยเป็นวันเสาร์เนาะวันพระถูกไหมวันพระ เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ย ถ้าสะดวกไปไหนได้เดินทางช่วงนี้อาจจะยังไม่สะดวกแต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาสักนิดนึงก็เนี่ยง่ายๆก็ทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระ นะแต่การทำอย่างเงี้ยมันส่งเสริมดวงชะตาเพราะดาวเห็นไหมดาวบุญกุศลดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะดาวเรื่องการเงินเรื่องหลักทรัพย์เรื่องอะไรโคจรมาถึงตัวท่าน ก็ เหมาะแก่การเขาเรียกว่าคิดดีทำดีนะในทำการต่างๆถือว่าใช้ได้เพราะว่าดาวประจำตัวท่านเองก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่ในภพนี้เพียงแต่ว่า 19-20 มันเลิกไม่ดีนะจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง ถ้ามันเป็นนัดหมายที่ล่วงหน้าไว้แล้วก็ต้องทำด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะ ดาวอาทิตย์เนี่ยดาวปัตตนิเข้าภพอริก็ต้องระมัดระวังใจเย็นๆนะกับคู่ครอง เพราะว่า ดาวอาทิตย์เขาเป็นดาวธาตุไฟคุณ ดาวธาตุไฟและดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศก็เป็นธาตุไฟ ไฟกับไฟเห็นไหมมีดาวอะไรเข้ามาเกี่ยว พุธ พุธคือการเจรจา พุธคือคำพูดการสื่อสาร พระจันทร์ อารมณ์ความรู้สึก เห็นไหมคำพูดคำจาการใช้อารมณ์ ประกบด้วยดาวคู่ธาตุไฟเล็งกันแบบนี้เสาร์ก็เป็นเกษตรอาทิตย์ก็เป็นมหาจักรโอ้โห เนี่ยระมัดระวังเรื่องคำพูดกับใครกับคู่ครองเพราะดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวคู่ครอง ต้องระมัดระวังนะบางครั้งการพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงใส่กันแต่บางทีคำพูดมันอาจจะพูดไปโดยที่ เขาเรียกว่า ไม่ได้กลั่นกรองอ่ะ บางทีเผลอพูดไปอ่ะบางทีมันสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ แล้วมันจะมีปัญหา นะบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าลัคนาราศีกุมเนี่ย ท่านเป็นชาวธาตุลมใช่ไหมธาตุลมนี่ไปเรื่อยอ่ะ <laughs> ทั้งคำพูดการกระทำหรืออะไรเงี้ยมันหยุดก็เรียกว่ามันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะหมายถึงว่าลมอ่ะมันไม่หยุดนิ่งมันพัฒนาไปข้างหน้ามันไป มันไม่หยุดยั้ง และตัวท่านเองก็คือดาวราหู ราหูก็ถ้าเปรียบเป็นคนก็ออกจะสไตล์นักเลงถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมระวังคำพูด ระวังคำพูด เพราะดาวคู่ธาตุไฟเขาเล็งกัน เนี่ยแล้วก็มาจากภพปัตตนิปัตตนิก็แปลว่า คู่ครองคนรัก หรือบางครั้งกับใครก็ได้ คือในหลักโหราศาสตร์เนี่ยอย่าไปคิดว่าแค่ปัตตนิก็คือแฟน ไม่ใช่ เปิดประตูบ้านเจอใครอยู่หน้าบ้านคนนั้นก็ปัตตนิละ ไปซื้อของร้านสะดวกซื้อพนักงานก็คือปัตตนิของเราไปเจอใคร นะไปเจอใครขับรถไปเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจจอดคุยนั่นแหละก็ปัตตนิเราก็คือตรงข้ามอะ อะไรที่ตรงข้ามกับเราเนี่ย นะเป็นการพบเจอหรือสนทนาหรืออะไรเนี่ยถือว่าเป็นปัตตนิทั้งนั้นนะเห็นไหม เนี่ยแล้วมันเกิดในเรือนไหนอริ ปัตตนิอริ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันขัดแย้ง และยิ่งมีดาวอารมณ์เข้ามากระตุ้นเนี่ยดาวอารมณ์พระจันทร์เนี่ยคืออารมณ์ความรู้สึกในจิตใจ เป็นเรื่องของจิตใจใช่ไหมเป็นเรื่องของจิตใจเสาร์นี่คือก็ความทุกข์อยู่แล้ว ใช่ไหมความเครียดเนี่ยใช้คำว่าความเครียดดีกว่าความเครียดความวิตก อาทิตย์ก็รุนแรงเสาร์ก็รุนแรง และเป็นธาตุไฟทั้งคู่มันก็ร้อน และพุธก็คือคำพูดเจรจาเนี่ยเรื่องนี้สำคัญสำหรับชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวัง พูดจาก็ ใจเย็นๆนะเห็นไหมวันพระเนี่ยถึงได้บอกให้ไปทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับใครเนาะและพอถึงตรงนี้โอเคละเห็นไหมดาวพระจันทร์เข้าเจอดาวพฤหัสแล้วพระจันทร์เย็นแล้วเพราะอะไร ธาตุดินกับธาตุดินด้วยกันผสมผสานกลมกลืน เนี่ยเล็งอังคารเล็งศุกร์ที่เป็นคู่มิตรให้คุณนะดาวเกตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยบุญกุศลด้วย ดีแล้วครับนะปลายสัปดาห์ก็ถือว่า จบสวย นะงั้นชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็ระมัดระวัง คำพูดคำจาการเจรจา อะไรก็เขาเรียกว่าให้นึกถึงผลดีผลเสีย นะยังไงก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันชาวลัคนาราศีกุมภ์ส่วนยังเรื่องอื่นดีครับเรื่องงานเรื่องรายได้เรื่องเงินหรืออะไรเนี่ยมันยังโอเคอยู่ นะมันยังโอเคอยู่เพราะดาวการเงินก็มาทับลัคนาท่านไงงั้นไม่ต้องกลัวนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวติดตามกันในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ